นะครับ นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ นะครับต้องนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้มาด่าจำเลยไม่ได้ว่ามาว่าจำเลยนะอยากให้จำเลยรู้ตัวบ้าง นะครับนะหันไปดูนะครับคุณพ่อของตัวเองบ้าง นะครับนอนติดเตียงแอบแหบอย่างนั้นนะครับเยี่ยวราดนะครับจนหนวดจนเขาอ่ะนะครับเดี๋ยวนี้ผอมลงนะมันไม่ล่ำสันเหมือนเมื่อก่อนนะผอมแห้งแรงน้อยหมดอ่ะ นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการตรอมใจนะครับตรอมใจของพ่อของแม่นะครับที่รู้เห็นนะรู้ว่าลูกจะเกิดอะไรขึ้น นะครับตรอมใจ นะครับนะครับเป็นการตรอมใจเป็นอย่างมากนะครับเห็นไหม นะหน้าคนเราอ่ะถ้ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันจะดีกว่านะครับถ้ามารู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่องนะครับก่อนที่ศาลจะตัดสินด้วยซ้ำไป นะครับนะว่าลูกของตัวเองอ่ะได้ทำอะไรไว้นะครับนะพวกเราไม่ได้นะครับมาว่าจำเลยนะครับพวกเราก็แสดงความคิดเห็นค่ะนะครับจะแล่มแฟมิลี่ลุงๆนะครับ ขาข้างในแตะเมียนะครับเตะลูกนะครับในอดีตนะครับเคยเตะหม้อข้าวหม้อแกงกรรมจะตกที่ขาครับลูกนะครับกรรมที่กำหนดพวกบวกนะครับคุ้นขนานไตรลักษณ์นะครับ นะครับเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ชอบโมโหร้ายแบบจำเลยไง นะครับทะเลาะกับลูกกับเมียก็เตะข้าวเตะอะไรพวกนี้เตะวงข้าวอ่ะ นะครับคนบ้านนอกเรามันกินกับพื้นนะครับจำเลยก็เหมือนกัน นะครับจำเลยก็เหมือนกันเมื่อก่อนนะเห็นไหม นะครับที่เธอก็มาพูดอ่ะขนาดวงข้าวยังบินเลยเห็นไหม นะครับการนั่งจิ้มนะครับ นะครับเจลบองกับปลาร้าอยู่สมัยเมื่อก่อนนะครับไปคุยให้ชาวบ้านเขารู้เตะวงข้าวกระจุยเลยอ่ะนะครับก็ไปทะเลาะกันเรื่องนะกิ๊กมันนั่นแหละ นะครับกิ๊กมันนั่นแหละมันออกบ้านไปละไม่มีเงินเข้าบ้านมานะครับเงินหมดอ่ะ นะครับเงินหมดพอเมียมันสั่งมันสอนให้นะครับก็เตะวงข้าวกระจุยเลยอ่ะ นะครับ นะครับไม่เชื่อไปถามชาวบ้านเขาดูนะครับและทีนี้เมียมันก็ นะครับนั่นแหละนะครับก็ถึงว่านะครับไปขอกินข้าวขอนะครับข้าวมันถึงไม่ค่อยมีกินนะไปขอกินกับพระถงพระถอนเขา นะครับยิ่งพูดยิ่งสงสารครอบครัวนะครับแม่น้องชมพู่นะครับเขาสูญเสียลูกวัยกำลังน่ารักนะครับถูกต้องนะครับนะมันเวละนะครับพญานาคต้องทดลองกับคนในครอบครัวก่อนถึงใจคนอื่นเชื่อนะครับรวยมหาศาลเลยนะครับ ถ้าพ่อหายก็นะครับไม่ได้บูลลี่นะครับจริงๆนะครับนี่ไงเขาทำให้เห็นแล้วไงนะครับถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็ แบกไปยกไปหามไปนะครับถ้าไม่มีเวลานะครับก็จ้างรถซาเล้งแถวนั้น นะครับจ้างรถซาเล้งแถวนั้นเอาใส่ไปนะครับรถปิกอัพรถเก๋งก็มีญาติเขาก็มีรถกันนี่ ทำไมญาติเขาไม่ขนไปล่ะ เห็นไหมไหนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนานะครับแล้วทำไมญาติไม่เชื่อล่ะ นะครับเห็นไหมแม้แต่ญาติเขายังไม่เชื่อ นะครับแต่ FC นะครับทั่วโลกนะครับทั่วนะครับนะครับ30,000 40,000 คน 500,000 คนเนี่ยนะครับเป็นแสนแสนคนเนี่ยนะครับกลับไปเชื่อนะครับจำเลยอ่ะนะครับว่านะครับเป็นนักบุญเป็นตนบุญแต่ไม่ดูแลพ่อแม่ นะครับไม่ดูแลพ่อเลยนะเนี่ย นะครับนะเป็นนะครับทำไมไม่ดูแลพ่อรู้ได้ยังไงเขาก็ส่งเงินให้กินไปดูเตียงนอนดินะครับไปดูสภาพดิ นะครับนะครับจ้างคนไปดูแลก็ได้ นะครับนะครับเดือน10,000 20,000 30,000นะครับเดือนสัก 30,000อ่ะนะครับอย่างที่ชาแนลแฟมิลี่นะครับดูแลตลอด24 ชั่วโมงก็เขามานั่งเฝ้านอนเฝ้าเลยเดือนละ 40,000 50,000นะครับ นะครับแต่จำเลยไม่ยอมควักทุนไงนะครับก็เหมือนอัจฉริยะผู้ไออิสระพูดไง นะครับแม้แต่งานบวงสรวงมันไม่ยอมควักทุนสักบาทเลยอ่ะนะครับมันจะเอาเงิน FC ก็ไปถ่ายนะครับให้ FC นะครับนะครับดูพ่อดูแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้ FC ส่งเงินไป นะครับช่วยเหลือครอบครัวเขาอะนะครับนะ เห็นไหมแล้วทำไมนะครับตัวเองน่ะนะครับนะครับในเมื่อตัวเองบอกว่านะครับนาคนี่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนเดินได้แล้วทำไมตัวเองนะครับไม่เอานะครับ เอาพ่อ มาอย่างนี้ล่ะเอาพ่อของตัวเองมานะครับมันน่าสงสาร นะครับคนมันเคยเดินได้นะครับถ้าเดินคู่คะนะโมเนี่ยเราก็ว่าเนี่ยก็ยังดีนะอันนี้มันนอนซมเลยอ่ะ นะครับนะคนนอนซมอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าแช่งว่าด่านะถ้าคนนอนอย่างนี้มันอยู่ได้ไม่นาน นะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะร่างกายมันไม่ได้ฟิกฟื้น นะครับร่างกายมันก็ค่อยๆตายไปบางส่วนบางส่วนค่อยๆตายไปทีละนิดทีละหน่อย นะครับนะบอยเขาราคานะครับ FC เขารวยรวยรวยนะครับว่า อิ้วนะครับนะ